เอกสารอาจจะไม่ถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นแต่ปลายน้ำที่น้ำมันออกไปนะครับผมมันออกไปเพื่อประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์
อืม
การที่จะถูกก็ต้องถูกตั้งแต่ต้นเข้าเท่ากับออกครับทนายกำลังมองว่าเงินมันอยู่ในตุ่มเดียวกันก็เอาออกไปใช้ อะไรก็ได้แบบนี้มันไม่ถูกครับ
ผมถามเลยแล้วกัน
ครับ
ใบอนุโมทนาบัตรของวัดเนี่ยออกมาได้ยังไงถือว่าผิดวัตถุประสงค์ไหม
ก็ดูจากวัตถุประสงค์ของผู้ให้ว่ารับสารมายังไงว่าเออเอาไปเพื่ออะไรเพื่อการใดถ้าเอาไปเพื่อไถ่โคนมก็ต้องเอาไปไถ่โคนม
อืม
ถ้าเขาเข้าใจว่าเอาไปไถ่โคนมแล้วเขาประสงค์จะโอนแล้วไปเอาไปเรื่องอื่นวัตถุประสงค์อื่นก็ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ประการแรกนะครับประการที่สองเกี่ยวกับใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยถ้าตามหลักฐานมันก็คือเมื่อใบอนุโมทนาบัตรออกจากวัดก็แสดงว่าเงินบริจาคก็ต้องเข้าวัด
อืม อืม
ใช่ครับ
จะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้
แต่ทนายเขาบอกว่าไม่เป็นไรปลายทางนะอยู่ที่หลวงพ่อเนี่ยเอาไปทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ บุญหรือเปล่า
ต้องเข้าใจหลักทฤษฎีว่าผลไม้พิษของต้นไม้มีพิษ
ครับ
ถ้าเริ่มต้นผิดมันก็ผิดอยู่วันยังค่ำ
เรื่องของแนวทางการปฏิบัติในการออกใบอนุโมทนาบัตร
ใบอนุโมทนาบัตรจะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดแปดองค์ประกอบครับองค์ประกอบที่หนึ่งใบอนุโมทนาบัตรต้องมีเลขที่เล่มที่วันเดือนปีที่บริจาคหรือวันอนุโมทนาบัตรสองต้องระบุชื่อผู้บริจาคสามต้องระบุจำนวนเงินที่ได้รับบริจาคตามที่ได้รับบริจาคจริงอันที่สี่ครับต้องระบุวัตถุประสงค์ของการบริจาคให้ชัดเจนว่าบริจาคเพื่อการใด
จบข่าวเลยอันนี้ต่อครับ
ข้อที่ห้าครับต้องระบุชื่อวัดและสถานที่ตั้งของวัดให้ชัดเจนข้อที่หกต้องลงลายมือชื่อผู้รับเงินพร้อมวงเล็บชื่อสกุลและตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายจากวัดเจ็ดผู้ที่มีอำนาจออกใบอนุโมทนาบัตรต้องลงลายมือชื่อพร้อมวงเล็บชื่อเต็มและตำแหน่งรวมทั้งประทับตาวัดนั้นๆที่ออกใบอนุโมทนาบัตรข้อที่แปดใส่หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลครับนี่คือเงื่อนไขครับพี่ครับ
นี่ครับ วัดต้องถูกตรวจสอบด้วยหลวงพ่อต้องถูกตรวจสอบด้วยอันนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทางฝั่งของตัวสำนักพุทธจังหวัดไปขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดทั้งหมดมีแปดบัญชีครับซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะพบว่าตั้งแต่ตุลาคมหกเจ็ดถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีเงินหมุนเวียนอยู่แค่บัญชีละหลักล้านต้นๆบางบัญชีมีเงินเหลือในบัญชีเนี่ยเพียงหลักพันบางบัญชีมีหลักหมื่นเท่านั้นวันนั้นเนี่ยพี่เนกบอกว่าไปตรวจสอบย้อนหลังมาประมาณสัก สองถึงสาม ปีมันสองร้อยกว่าล้านแต่ทำไมฉะไหนเลยในเนี้ยมันมีอยู่แค่หลักพันหลักหมื่น
เขาอาจจะไปใช้ผลิตยาสีฟันก็ได้มั้งครับ
อุ้ยตายแล้วตัวเลขเนี่ยมันมันมันแปลกๆไหมแก้ว
ผมก็ยังงงว่าแล้ววัดเนี่ยใช้จ่ายเนี่ยเอาเงินตรงไหนมาใช้หมายความว่าพระหรือว่าหมอบีเนี่ยได้มีการจ่ายแทนวัดไปอย่างนั้นหรือเปล่า ตรงนี้มันเรื่องพี่ผิดปกติครับพี่
เขาบอกว่าทำแบบบ้านๆ
ไม่ได้ครับพี่บ้านๆโดยการที่ว่าพระเนี่ยหรือว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นเจ้าพนักงาน ต้องมีแบบต้องมีหลักบัญชีต้องมีเอกสารถูกต้องชัดเจน
อดีตนักข่าวบางกอกโพสต์ท่านหนึ่งครับได้มีการ โพสต์ลงข้อความในหนังสือของบางกอกโพสต์นะครับโดยเป็นบทสัมภาษณ์ของพยาบาลอาสาที่วัดพระบาทน้ำพุช่วงนี้วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบหนึ่งอยากจะแชร์บางส่วนบางตอนของบทความชื่อวัดเอสถูกจับตาอีกครั้งผู้วิจารณ์กล่าวว่าวัดกำลังหากำไรจากผู้ป่วยซึ่งสามารถเข้ารับการรักษาในระบบสาธารณสุขด้วยยาที่ช่วยยืดอายุได้ครั้งหนึ่งเลสลี่และอาสาสมัครคนอื่นๆรวมไปถึงแพทย์หญิงจุรีรัตน์สามารถจัดหายาต้านไวรัส เอช ไอ วี ให้ผู้ป่วยได้ถึงห้าสิบสามรายแต่จากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มยากลำบากพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ตรวจเลือดหรือเปิดดูแฟ้มเวชระเบียนของผู้ป่วยจากนั้นยาต้านเนี่ยก็หายไปและเลสลี่ซึ่งเป็นพยาบาลคนนี้ถูกข่มขู่มีคนบอกฉันให้หยุดจ่ายยาต้านและออกไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นจะถูกฆ่าเธอกล่าววัดนี้เป็นช่องโหว่ที่สมบูรณ์แบบเธอสันนิษฐานว่าผู้ป่วยดูมีสุขภาพดีเกินไปเมื่อได้รับยาต้านซึ่งอาจทำให้เงินบริจาคนั้น ลดลงถ้าผู้ป่วยได้รับยาต้านและอยู่กับครอบครัวสังคมก็จะถูกบังคับให้ต้องรับมือกับพวกเขาและวัดพระบาทน้ำพุก็จะไม่มีอยู่ต่อไป
อืม
ช่องโหว่ที่เขาพูดทุกวันนี้ล่มสลายแล้วไงครับจากที่เราเห็นได้ว่าผ้าอ้อมถูกทิ้งแมสถูกทิ้งแอลกอฮอล์เช็ดล้างถูกทิ้งเป็นกองพะเนินเพราะว่ายาที่ฝรั่งพูดมันเป็นเรื่องจริง
ครับ ครับ
คือเขาบอกว่ายังไงฮะทำไมก็ถึงถูกไล่ออกมาครับ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มียารักษารักษาตามอาการครับแล้วพอมันมียารักษาและยารักษานี่ไม่ใช่ยา เอ แซด ที ตัวเดียวนะครับเป็นยาสามขนานเลยพร้อมๆกันเลยพอกินเข้าไปเนี่ยไม่กี่เดือนคนไข้ก็ดีขึ้นนะครับพอดีขึ้นแล้วคนเสียชีวิตก็น้อยลงก็เป็นที่มาว่าเขาไม่อยากให้คนไข้ดีเหมือนเดิมเขาก็เลยไล่ออกหมดทุกคน
ผมยิ่งตกใจที่คุณหมอพูดว่าถ้าสมัยนั้นมีค็อกเทลสามตัวยิ่งตกใจเข้าไปอีกว่าถ้าโอ้โหที่คุณคุณกำลังปิดกั้นโอกาสมาเลยเพราะว่าผลข้างเคียงน้อยมากเพราะว่าถ้าเป็นสูตรค็อกเทลสามตัวนะวันนั้นน่ะแสดงว่าเราไม่ได้เข้าถึงยาตัวเดียวเราเข้าถึงยาสามตัวเรามีโอกาสที่จะรอดชีวิตแต่วัดกลับปล่อย
อ่า ถูกต้องครับ
ให้เราจากไปอันนี้ผมว่าไม่แฟร์
ที่ที่ที่นี้
อันนั้นอันนั้นถูกต้องครับ
ลองดูที่ใช้เงินไม่ถูกวัตถุประสงค์ ทางฝั่งของทนายของหมอบีหน่อยครับลองดูครับ
เอกสารอาจจะไม่ถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นแต่ปลายน้ำที่น้ำมันออกไปนะครับผมมันออกไปเพื่อประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์
อืม
เพราะว่า
อืม
วัตถุประสงค์ที่เราอยากเข้ามาทุกอย่างที่หลวงพ่อดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ผมบอกเลยผมเปรียบเทียบว่าผมเป็นโจรผมไปปล้นเขา
ฮะ
แล้วเอาเงินเอาทรัพย์สินไปช่วยเหลือพี่เกิด
ครับ
อย่างนี้ถามว่าผมผมถูกไหมครับ
ผิดสิครับ
ผิดสิครับจะมาแยกส่วนว่าส่วนปลายถูกก็ถือว่าส่วนต้นถูกแบบนี้ไม่ได้ครับการที่จะถูกก็ต้องถูกตั้งแต่ต้นเข้าเท่ากับออกครับแน่นอนนะว่าตัวทนายกำลังมองว่าเงินมันอยู่ในตุ่มเดียวกัน
อืม
ก็เอาออกไปใช้ อะไรก็ได้แบบนี้มันไม่ถูกครับในความเห็นผมมันไม่ถูกครับ
อืม
มีนิทานอยากเล่าให้หมอบีฟังสักเรื่องได้ไหม
เชิญเลยครับเล่านิทานเชิญ
เออนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องนิทานเสี่ยอู๊ดนะครับ นิทานเสี่ยอู๊ดเนี่ยเสี่ยอู๊ดไปเบิกความในศาลในกรณีสมเด็จเหนือหัวเนี่ย เบิกความแบบเชื่อทนายแถมปกป้อง พระ ที่ให้จีวรเขาแต่พอวันที่สืบหลวงพ่อสมเด็จโอ้โหหลวงพ่อสมเด็จแทบเบิกความแต่ละอย่างนี่ส่งอู๊ดไปเข้าเรือนจำฮะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์อ่ะมันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดอ่ะใส่จีวรเหมือนเป็นนักพจน์แต่ก็ไม่ได้มาสามารถจะไว้ใจอะไรได้ผมก็คงเตือนหมอบีได้แค่นี้แหละถ้าหมอบียังมั่นใจกับทนายหมอบีก็แล้วไปยังเชื่อว่าโทรหาหลวงพ่อได้แล้วหลวงพ่อยังรับสายก็แล้วไปแต่เวลาเบิกความในศาลนี่ตัวใครตัวมันนะครับพอถึงเวลาปุ๊บหลวงพ่อไม่ได้ติดคุกไปกับคุณ
อืม
เพราะเสี่ยอู๊ดติดคุกคนเดียว